เคยได้ยินใช่ไหมโยมบาปบุญคุณโทษ เอา ว่ากันเลย บาปคืออะไร บาปคือตัวไม่รู้ ต้องจำไว้เลยนะ บาปคือตัวไม่รู้ไม่รู้อะไร ไม่รู้ว่าเกิดมาทำไมทำไมต้องเกิดมานี่เลยโยม ถ้าเรารู้ตัวเนี้ยมันจะไม่เกิด ที่เราเกิดมาเพราะเราไม่รู้ ว่าเกิดมาทำไมทำไมต้องเกิดแล้วเกิดไปนานเท่าไหร่เมื่อไหร่จะหยุดเกิดเลิกเกิด เราไม่รู้เลย ถ้าเรารู้มันจะไม่เกิดเลย เนี่ย เพราะที่เราเกิดมาเพราะเราไม่รู้มาเนี่ย แล้วพอมันเกิดมาปุ๊บ ทุกอย่างที่ทุกอย่างทุกอย่างที่มันเกิดมาปุ๊บเนี่ย ปรากฏว่า มันให้โทษกับเราทั้งนั้นเลย ให้โทษกับเราหมดเลย มีตามาก็มาให้เห็นนู่นเห็นนี่มาให้อยากมาให้ตีกันมาให้แยกกันมีหูก็มาให้ ได้ยินคำดงคำด่ากันมีไม้มีมือมีตัวก็เอาไว้ให้เดินรถชนไปให้เขาถูกเขาแทงให้ยิงมาให้เป็นโรคภัยไข้เจ็บเป็นมะเร็งเป็นอะไรอะไรโอ้ย สารพัดที่เราเกิดไม่มีดีเลย ทั้งตัวเลยที่เกิดมาเนี่ยนี่แหละคือก้อนบาป เพราะที่เราเกิดมาเพราะเราไม่รู้จักมัน ไอ้การไม่รู้จักมันนี่แหละคือบาปตัวใหญ่เลยแหละ พอเราไม่รู้จักมันมันก็จะทำให้เราเกิด นี่แหละโยม ทำไมเราเกิดมาเนี่ยเนี่ยบาปเนี่ยมันทำให้เราเกิด บาปแท้ๆเลยไม่มีอย่างอื่นพอเกิดมาแล้วก็จะมีบาปต่างๆก็ตามมาอีกเยอะเลย แล้วแต่โยมจะเจออะไรทางทางกายทางใจจะเกิดทางกายทางใจที่โยมไม่ค่อยชอบใจต่างๆที่ลำบากต่างๆทุกข์ต่างๆมันจะเกิดตามมาทีหลังจากการเกิดมาแล้ว ดังนั้นการเกิดมาตัวแรกมารับบาปเลยบาปมันพามาเนี่ยถามว่าบาปบุญคุณโทษบาปคืออะไรบาปก็คือตัวที่ไม่รู้ว่าเกิดมาทำไม นี่แหละโยม พอมันเกิดมาแล้วก็เป็นก้อนบาปทั้งก้อนเลยโยมต้องมารับต้องมากินมาขี้มาเยี่ยว มานั่งมานอนเนี่ยนั่งเฉยๆก็ปวดต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาดูสารพัดสารเพ ต้อง ระวังไม่ให้จมน้ำไม่ให้หายใจไม่ออกไม่ให้อย่างงู้นอย่างนี้ไม่ให้อดอาหารไม่ให้อะไรไม่ให้สัตว์กัดไม่ให้อะไรโอ้ยมาระวังมันทุกสิ่งทุกอย่างเลยจนกว่าจะตาย ตายแล้วก็ยังเกิดอย่างนี้อีกก็มาระวังระวังมันอีกเนี่ยบาป เข้าใจไหมโยม ถ้าใครก็ถามโยมว่าบาปคืออะไรวะบาปคือ เราไม่รู้ ไม่รู้อะไรวะ ไม่รู้ว่าเราเกิดมาทำไม ทำไมต้องเกิด พอเกิดมาก็เป็นก้อนบาปเท่านั้นเลย พออย่างสมมติว่าพอเราเกิดมาต้องกิน ตอนนี้การกินก็หากินกันไม่เหมือนกันโยม บางคนหากินดี บางคนหากินยาก จะต้องอยู่อาศัย บางคนก็มีที่อยู่ดี บางคนที่อยู่ยาก บางคนได้ร่างกายดี บางคนได้ร่างกายยาก บางคนเกิดมาเป็นหมา บางคนเกิดมาเป็นแมว บางคนเกิดมาเป็นนก บางคนเกิดมาเป็นคน บางคนเกิดมาเป็นเทวดา บางคนอ้าวเกิดไม่เหมือนกันอีก ไอ้สิ่งที่มันเกิดแล้วไม่เหมือนกันเนี่ย อันนี้เกิดจากบุญเลยโยม เกิดจากบุญ ที่เกิดมาเนี่ยคือบาป แต่เกิดไม่เหมือนกันนี่เกิดจากบุญ ใครมีบุญมากก็เกิดดี ใครมีบุญน้อยก็เกิดไม่ดี เกิดมาเป็นคนนี่ก็บุญชนิดหนึ่งที่ว่าไม่ได้เกิดเป็นหมา แต่พอเกิดมาเป็นคนก็ไม่เหมือนกัน บางคนมีโรคมาก บางคนไม่มีโรคมาก นี่บุญก็ไม่เหมือนกันอีก บางคนมีบ้านเล็ก บางคนมีบ้านใหญ่ นี่ก็ไม่มี บางคนมีปัญญา บางคนไม่มีปัญญา นี่ก็บุญอีก บุญมันจะช่วย ช่วยจากการเกิดมาเนี่ย ให้ทุกข์น้อยลง ให้ทุกข์เบาลง ให้สบายมากขึ้น บุญมาช่วย เมื่อเกิดมาแล้วเป็นบาปทั้งก้อน แต่บุญมันก็เกิดมาช่วย ช่วยให้บาปให้ลำบากน้อยลง ฉะนั้นเมื่อเราเกิดมานี่บาปทั้งแท่งเลยโยม แต่ว่าเราสามารถทำให้มันหายเกิดได้แต่ทำยาก ทำให้มันหายเกิดต้องทำวิปัสสนาต้องปฏิบัติธรรมเนี่ยแบบที่อาจารย์สุปันมาเปิดให้ปฏิบัติธรรมทุกปีทุกปีนี่ละโยม มาปฏิบัติเพื่อให้มันหายเกิดนั่นเองโยม ฝึกไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยจนในที่สุดมันจะหมดการเกิดที่เรียกว่าเข้าถึงเป็นพระอรหันต์เข้าถึงพระนิพพานนั่นเอง ถ้าเรายังปฏิบัติไม่ถึงพระอรหันต์ไม่ถึงพระนิพพานก็ยังเกิดอยู่อีก ทุกข์มันยังเล่นเราอีก แต่ถ้ายังไม่ถึงพระอรหันต์ไม่ถึงพระนิพพานยังเกิดอยู่อีก เอาเกิดก็เกิดไป แต่ขอให้เกิดดีหน่อย ให้อยู่สบายหน่อย อย่าให้ลำบาก มีกินมีใช้ดีหน่อย มีโรคภัยไข้เจ็บน้อยหน่อย มีศัตรูน้อยหน่อย มีโรคอะไรน้อยหน่อย ทำยังไง ต้องใช้บุญช่วย บุญคือตัวช่วย เมื่อเกิดมาแล้วเป็นบาป ทุกข์ สิ่งที่จะมาช่วยให้มันทุกข์น้อยลงก็คือบุญนี่โยม พระพุทธเจ้าจึงสอนให้เราทำบุญบ่อยๆ เพราะบุญนี่แหละจะมาช่วยให้เราทุกข์น้อยลง หากินก็ง่ายขึ้น โรคภัยไข้เจ็บก็น้อยลง อะไรก็น้อยลง สิ่งที่เขาไม่มีกันเราก็มีกัน เออ มัน จาสุปันขึ้นรถมากับอาตมาโอ้ไปไหนมาไหนมีรถสบายดีนะไปนู่นไปนี่สบายดีนี่แหละมันเป็นอย่างอาตมานี่ไปไหนอาศัยเขา <laughs> ก็ยังดี ไม่ไม่มีรถแต่ยังมีเพื่อนเป็นรถมีรถก็ยังได้อยู่เออเนี่ยนะบาปมันมันมากกว่าถ้าบุญมากกว่าเขาก็สบายกว่าเราเออเขาโอ้โหบ้านใหญ่โตวัดใหญ่โตนี่ก็บุญของเขา เนี่ย โยมก็ดูเราเนี่ยเรามีบุญมากกว่าคนอื่น แล้วบางครั้งเราก็มีบุญน้อยกว่าคนอื่นเอาคนอื่นมาเปรียบเทียบก็ได้เข้าใจไหมโยมเนี่ย บุญคือตัวเกิดมาช่วยบาป บาปมันทำให้เราเกิดแต่บุญมันช่วยให้เราเกิดมาแล้วสบายขึ้นฉะนั้น เราทำให้เราไม่เกิดยาก แต่ก็พยายามทำไปเรื่อยๆแต่เมื่อยังเกิดอยู่เกิดอยู่ทำไงจะเกิดแล้วลำบากน้อยที่สุดต้องใช้บุญ บุญนี่มันจะทำให้เราลำบากน้อยที่สุด เวลากินก็กินง่าย มีกินก็มีง่ายอยู่ก็อยู่ง่ายอะไรก็สบายสบายขึ้นต่างๆเพราะบุญนี่แหละโยมเนี่ยบาปบุญคุณโทษเป็นอย่างนี้ บาปทำให้เราเกิดแต่บุญช่วยเราให้ เกิดมาแล้วก็ ลำบากน้อยลงไปเท่าที่เราจะทำบุญฉะนั้นพระพุทธเจ้าถึงสอนให้เกิดมาแล้วทำบุญไว้เรื่อยๆเพราะว่า เอาไว้ใช้ตอนมันเกิดอยู่เรื่อยๆมันยังไม่หายเกิดเนี่ยบุญมันช่วยตอนนี้ แล้วก็พระพุทธเจ้ายังสอนว่าถ้าไม่ต้องใช้บุญช่วยเลยก็คือไม่ให้บาปมันทำให้เราเกิดเลยก็ ต้องปฏิบัติธรรมทำวิปัสสนา โยมจึงรู้จักว่าอ๋อบาปบุญคุณโทษเป็นอย่างนี้ บาปมันให้เราเกิดขึ้นมาแต่บุญมันทำให้เราเกิดขึ้นมาดีขึ้นอะไรดีขึ้นโยมก็หมั่นทำบุญไว้เรื่อยๆเนี่ยเพื่อช่วยชีวิตตัวเราเองให้มันเกิดมาแล้วลำบากน้อยที่สุด แล้วก็ไม่ได้ว่าทำบุญอย่างเดียวต้องทำกรรมฐานทำวิปัสสนาต้องปฏิบัติธรรมด้วยเพราะตัวนี้เป็นยา ทำให้เรา ไม่เกิดเลยจะได้ไม่ต้องมีบาปบุญคุณโทษเอง ฉะนั้นวันนี้ก็ ให้โยมได้รู้ได้เห็นได้ยินได้ฟังก็ได้เข้าใจโอ้บาปมันทำให้เราเกิดมาแต่บุญมันมาช่วยให้เราเกิดมาแล้วดีขึ้นแล้วเราจะได้หมั่นทำบุญไปเรื่อยๆบุญนี่ใครทำใครได้นะ แต่ศาสนาพุทธมีดีอยู่อย่างหนึ่ง สามารถอุทิศบุญให้คนอื่นได้ ญาติโยมที่เราตายไปแล้วเออยังโชคดีพ่อแม่เราตายไปแล้วที่เขายังมีบุญน้อยไปลำบากที่ไหนเราส่งบุญไปให้ช่วยเขาได้เพราะเขายังไม่เกิดแก่เจ็บตายอยู่เข้าใจไหมโยมเข้าใจเด้ออ้าวสาธุพร้อมกัน